สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ แหมวันนี้เราไม่ได้อัปเดตดอยอ่างขางนานพอสมควรเลยนะครับท่านผู้ชมมาวันนี้ผมจะมาตอบคำถามอะไรคำถามนะที่ถามเข้ามาว่าอ่างขางเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะครับผมที่แน่ๆตอนนี้ สามารถเข้ามาเที่ยว บนดอย ได้แล้วบ้างเป็นบางจุดแล้วนะครับผมโอเคบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงตามมาชมกันได้เลยครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงบริเวณสวนกลางแจ้งนะฮะซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับนี่ฮะ ร้านกาแฟนะฮะแล้วก็ เรือน กุหลาบที่อยู่ด้านในนะฮะวันนี้เปิดให้เข้าชมแล้วนะฮะช่วงก่อนยังปิดอยู่นะฮะส่วนโซนนี้ดอกไม้กำลังสวยแล้วท่านผู้ชมนี่ฮะดอกเสี้ยนฝรั่งนี่ปีนี้ปลูกกันอีกหนึ่งรอบแล้วนะท่านผู้ชมดูฮะ สีสัน ช่วงนี้ยังไม่เต็มที่นะท่านผู้ชมแต่ก็เริ่มเป็นสีชมพูม่วงม่วงม่วงแล้วนี่ แบบนี้เลยนะท่านผู้ชมสวยงามมากๆเลย นี่ฮะมุมนี้ก็สามารถมาถ่ายรูปได้เนาะ ส่วน คำแนะนำนะครับว่าช่วงนี้จากที่ไหนมาเที่ยวอ่างขางได้บ้างก็ โซนทาง เหนือแล้วกันเนาะ หมู่บ้านใกล้ๆหรือว่าจังหวัดใกล้ๆของเชียงใหม่เชียงรายอะไรพวกนี้ก็สามารถมาเที่ยวอ่างขางได้นะฮะส่วน จังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงกรุงเทพนะฮะแถวแถวทางภาคกลางก็ช่วงนี้ก็เที่ยวแถวบ้านใกล้ๆไปก่อนแล้วกันนะฮะ ทางนี้ยังคงถ้ามาจากจังหวัดเสี่ยงยังจะต้องได้กักตัวอยู่นะท่านผู้ชม นี่บรรยากาศล่าสุดนะฮะดอกไม้กำลังสวยเลยโซนด้านนู้นกำลังลงใหม่คิดว่าน่า ไม่เกินอีกประมาณ 3-4 อาทิตย์ก็จะเริ่มสีชมพูม่วงๆแบบนี้นะท่านผู้ชมส่วนทางด้านตรงซุ้มดอกเห็ดด้านหน้าของเราโน่นนะฮะตรงนั้นก็ดอกกำลังจะเริ่มบานแล้วนะท่านผู้ชมเราเดินไปดูใกล้ๆกันดีกว่าเนาะไหนๆก็ มาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วนะฮะว่า อ่างขางช่วงนี้เป็นยังไงนะฮะวันนี้บรรยากาศดีมากนะครับไม่มีฝน มี ปล่อยๆมาช่วงเช้านิดหน่อยนะฮะโซนที่เป็นดอกเวอร์บิน่าที่อยู่ฝั่งด้านโน้นตรงซุ้มด้านโน้นตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะครับตัดแต่งเรียบร้อยแล้ว รออีกทีก็ รอให้เขางอกอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะก็เหลือเฉพาะโซนนี้ที่ยังเป็นสีม่วงๆแบบนี้ให้เราได้ชมกันอยู่นะฮะ นี่ฝั่งนี้ ดอกสีเหลืองส้มเรากำลังจะ บานสะพรั่งนะท่านผู้ชมดูฮะดูเป็นตูมหมดแล้วนะเดี๋ยวถ้ามันบานเต็มที่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ที่แน่ๆรับรองว่ามุมนี้ก็สวย ไม่แพ้มุมไหนเลยนะครับนี่ สีสวยมากเลยท่านผู้ชมดูฮะ เข้ากับบรรยากาศมากเลยสุดยอดครับสุดยอด นี่ฮะบรรยากาศ วันนี้ ไม่มีฝนแต่เมื่อเช้าโปรยๆนิดหน่อยเนาะก็ กำลังดีแหละท่านผู้ชม นี่ฮะบรรยากาศล่าสุด ตอนนี้เลยครับผม นี่ เดี๋ยวเรา เข้าไป วนดูในสถานี อีกสักหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวเราจะวนไปตรงบริเวณสวน80เนาะท่านผู้ชม ไปดูว่าโซนนั้นเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับสำหรับเดือนมิถุนายนนะฮะปี64ปีนี้เนาะซึ่งเป็นปีที่ โควิดระบาดหนักใช้ได้เลยท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเราจะกลับสู่ภาวะปกติ กันเมื่อไหร่นะแต่ก็เอาใจช่วยนะครับให้มันหายเร็วๆเนาะแต่ที่แน่ๆอำเภอใกล้เคียงของ ฝางไม่ใช่ชัยปราการเริ่มมีผู้ป่วย ไม่รู้ว่าติดมาจากไหนนะท่านผู้ชมตอนนี้ ล่าสุดก็ได้อีก2คนรวมเมื่อวาน1คนก็3คนนะท่านผู้ชมแต่ได้ข่าวว่าจะมีเพิ่มอีก2คนไม่รู้ว่าจะจริงหรือไม่นะก็ลุ้นกัน เป็นรอบๆนะอีกแล้วนะฮะโอเคเราไปชมบรรยากาศตรงบริเวณ สวน80กันเลยแล้วกันนะครับผมบาย โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็มาถึงบริเวณสวน 80 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับฝั่งนี้เลยนะ วันนี้ก็มีฮะเริ่มมีนักท่องเที่ยวจากต่างที่มาเที่ยวแล้วบ้างนะฮะ ก็ฟินกันไปแล้วครับบรรยากาศช่วงนี้คนไม่เยอะเนาะ มุมถ่ายรูปสวยๆเก๋ๆเพียบเลยเห็นไหมฮะ ดอกไม้กำลังสวยแล้วท่านผู้ชมดูนี่ฮะใครบอกว่ามาหน้าฝนแล้วไม่สวย ดอกไม้กำลังสวยเลยท่านผู้ชม ช่วงก่อนอาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งลงแปลงใหม่เนาะ แต่ตอนนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยครับ ก็ที่กำลังลงใหม่ก็มีไอ้ที่ปลูกไปแล้วดอกกำลังออกก็เยอะนะฮะ วันนี้ก็เก็บบรรยากาศแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเห็นไหมครับ นี่เที่ยวสวนช่วงนี้ไม่ต้องใส่แมสก็ได้เพราะว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนี่แต่ถ้าเดินใกล้ๆก็ติดแมสนะครับ ที่จริงเข้ามาข้างในจะต้องใส่แมสกันทุกท่านนะฮะ นี่บรรยากาศแบบสวยๆใกล้ๆแบบนี้เลยเนาะนี่ ช่วงนี้ดอกหน้าฝนกำลังมานะครับท่านผู้ชมจะเป็นพวกดอกลักเล่เนาะดอกดาเลียนี่แบบนี้เลยท่านผู้ชมดูมีผึ้งมาตอมด้วยก็สวยไปอีกแบบนะท่านผู้ชมนี่ครับบรรยากาศล่าสุดดอยอ่างขางวันนี้วันที่ 10นะท่านผู้ชมวันนี้วันที่10ละเฮ้ย10ใช่นี่บรรยากาศดอกไม้ก็สวยดีครับวันนี้10 มิถุนายนเนาะนี่เดินรอบๆเดินรอบๆนู่นฮะดอกข้างหน้านั้นก็คือดาเรียหรือว่าลักเล่เนาะกำลังสวยเลยท่านผู้ชมดูมุมไหนก็สวยฮะดูนี่นู่นฝั่งนู้นก็สวยดอกไม้ก็สวยนะฮะ <laughs> ไม่ได้บรรยากาศมากๆวันนี้คลิปสั้นๆนะคลิปไม่ยาวนะท่านผู้ชมแค่มาอัปเดตกันให้ทุกท่านได้ชมกันเนาะชมบรรยากาศดอยอ่างขางช่วงนี้นะที่เราเห็นตันหน้านี่เราก็คือจะเป็นดอกลักเล่หรือว่าดาเรียนะฮะที่กำลังบานสวยเลยนี่สีเหลืองอลามสีชมพูตัดด้วยแม่งสวยจริงๆครับนี่ท่านผู้ชมนี่มาช่วงนี้ถามว่ามาเที่ยวได้หรือยังก็เที่ยวได้แล้วนะท่านผู้ชมนี่ฮะอย่างนักท่องเที่ยวที่อยู่ด้านหน้าของเราก็มาเที่ยวได้แล้วนะนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะฮะของวันนี้วันที่6 มิถุนายน 2564 นะท่านผู้ชม ผมเข้ามานี่ก็ช่วงบ่ายพอดีเลยเนาะ บรรยากาศก็ดีไปอีกแบบครับ ไม่มีฝนก็เที่ยวสนุกดี ถ้ามีฝนก็จะมีหมอกด้วยนะท่านผู้ชม โซนทางด้านนี้นะ อยากจะบอกว่าสวยมากๆเลย นี่ โอเคครับท่านผู้ชม ก็วันนี้เราก็มาอัปเดตกันก็ประมาณนี้ก่อนนะท่านผู้ชม หวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยนะ เป็นการอัปเดตไปในตัวเลยว่าตอนนี้อ่างขางเป็นยังไงบ้างแล้วเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้มาอัปเดตค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับ วันนี้ก็เลยเอาสักหน่อยเนาะ ก็บรรยากาศดอกไม้ภายในก็เริ่มทยอยสวยไปเรื่อยๆนะครับ ด้านหน้าก็ปลูกต้นไม้ใหม่ ไอ้ที่ปลูกไปแล้วอย่างด้านนี้นี่ บลูซันเวีย นี่ฮะ มุมนี้อย่างสวยเลยท่านผู้ชม ใครมาอยู่มุมนี้แล้วถ่ายรูปนี่ โอ้โห อย่าบอกใครเลยครับ นี่ แพนมาทางนี้ก็ยังสวย นี่ตัดกับสีเหลืองแดง <laughs> นี่ประมาณนี้นะท่านผู้ชม ก็หวังว่าคงจะถูกใจนะ ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะเห็นบรรยากาศบ้านๆนะ เดี๋ยวกำลังจะทำคลิปแล้วก็ติดต่อนางเอกคนเดิมของเราน้องฝนนะครับ มนต์ใสของเราพาไปชมวิถีชีวิตของชนเผ่าแต่ละชนเผ่านะครับ ที่แน่ๆบนอ่างขางมีหลายชนเผ่าให้เราได้ชมกันแน่นอนครับ ขอเวลาอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ขอจัดแพลนตารางให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าช่วง 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาโดนกักตัวไปครับ เนื่องจากว่าไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงมาครับ ก็เลยจำเป็นต้องได้กักตัวนะครับ เพื่อเขาเรียกว่าคนอื่นจะได้ปลอดภัยเนาะ เราก็ขออนุญาตกักตัว ผมก็เลยไม่ค่อยได้ออกมาเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมกันนะ ก็กว่าจะได้ออกมาก็เนี่ย วันนี้ก็วันแรกที่ได้เริ่มถ่ายคลิปกันอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชม แหม กว่าจะได้ออกจากเขตกักกันได้นะท่านผู้ชมนะ สุดยอดมากๆเลยครับ เข้าใจเลยว่าการโดนกักบริเวณนี้เป็นยังไงนะครับ แต่ก็ยังดีกว่านะครับ ก็ยังมีพี่ๆน้องๆนะครับ ส่งเสบียงส่งอะไรมาให้ทาน โอ้โห ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะตอบแทนหรือว่าขอบคุณยังไงนะ แต่ที่แน่ๆรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยครับ สำหรับน้ำใจและธารน้ำใจที่ส่งมาให้ทางผมแล้วก็ทีมงานที่ทำงานด้วยกันทุกคนเลยนะฮะ โอเค วันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ชมกันประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรยังไงที่ไหนก็รอติดตามรับชมได้เลยนะครับ ที่แน่ๆ เราจะต้องมีกิจกรรมชนเผ่าให้ทุกท่านได้ชมแน่นอนฮะ รอรับชมได้เร็วๆนี้นะท่านผู้ชม บรรยากาศวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ อ๋อ ใครที่ดูถึงช่วงท้ายนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกด Subscribe ให้กับช่อง เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ออกมาทำคลิปดีๆ มุมสวยๆ ให้ทุกท่านได้ชมกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ